คณะผู้จัดทำได้ดำเนินการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกิจกรรมโครงงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เพจโรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง และไลน์กลุ่มคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แจ้งไปยังผู้นำชุมชน ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมโครงงาน และการเต้นออกกำลังกายในชุมชน ซึ่งเป็นการขยายผลจากการดำเนินงานโครงงานเต้นสนุกสุขภาพดีด้วยแอโรบิกโมเดลสู่ชุมชน โดยการที่นักเรียนแกนนำตั้งชมรมเต้นสนุกสุขภาพดีขึ้น เพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมเต้นออกกำลังกายในชุมชน และได้รับความร่วมมือจากอสม.ในชุมชน ในการร่วมนำเต้นออกกำลังกายในรูปแบบแอโรบิกและรูปแบบเต้นสนุกๆ เพื่อกระตุ้นให้คนในชุมชนมาร่วมกันออกกำลังกายให้มากขึ้น และจากที่ได้จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้คณะผู้จัดทำและนักเรียนแกนนำมีกำลังใจในการสานต่อโครงงานเต้นสนุกสุขภาพดีด้วยแอโรบิกโมเดลให้เกิดความยั่งยืนเป็นรูปธรรมมากขึ้น นอกจากการออกกำลังกายแล้ว คณะผู้จัดทำและนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้การทำแปลงเกษตรปลอดสารพิษ ซึ่งเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาปรับประยุกต์ร่วมกับการจัดกิจกรรมโครงงาน เป็นการปฏิบัติที่เกิดประโยชน์กับสุขภาพกายและสุขภาพใจของนักเรียนอย่างแท้จริง
นักเรียนคะ กิจกรรมโครงงานเต้นสนุกสุขภาพดีด้วยแอโรบิกโมเดลอ่ะ หนูชอบกิจกรรมไหนที่สุดคะ
วันเซลล์ค่ะ หนูจะได้ปลุกตัวเองตื่นเช้ามาออกกำลังกายกับเพื่อนๆค่ะ
อืมอ๋อโอเค แล้วหนูได้พาเพื่อนๆทำอะไรบ้างคะ
ออกกำลังกายทุกวันจะได้แข็งแรงมีสุขภาพดีค่ะ
เยี่ยมมาก เต้นสนุกสุขภาพดีด้วยแอโรบิกโมเดลดีไหมคะ
ดีครับ
ดียังไงคะ
ช่วยทำให้ไม่อ้วนครับ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ทำให้สนุกค่ะ ได้ออกกำลังกายครับ
อ๋อ แล้วอยากให้มีโครงงานอย่างนี้อีกไหมคะ
Yeah.